ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมประชุมถกปัญหาหนี้ตำรวจ ปรับระบบสหกรณ์ทั่วประเทศ 29 พฤษภาคม 2568 พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผบ.ตร.และพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ ประธานกตร.พร้อมคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิร่วมประชุมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถกแนวทางแก้หนี้ตำรวจ และพัฒนาระบบสหกรณ์ตำรวจ 130 แห่งทั่วประเทศ หลังพบปัญหาหนี้สินสะสมและการทุจริตในหลายสหกรณ์ ปัจจุบันตำรวจมีกำลังพล 200,000 กว่าคน ในจำนวนนี้เป็นหนี้ถึง 73% รวมมูลหนี้กว่า 1.77 แสนล้านบาท โดย 78% เป็นหนี้สหกรณ์ ขณะที่หลายแห่งขาดการกำกับดูแล กรรมการบางรายมีพฤติกรรมแสวงหาผลประโยชน์ ที่ประชุมเห็นพ้องให้ใช้สหกรณ์ตำรวจภาค 5 ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ และจัดตั้ง2คณะกรรมการหลักเพื่อขับเคลื่อนงาน ได้แก่คณะบริหารจัดการหนี้และคณะส่งเสริมการบริหารสหกรณ์ ทั้งนี้จะมีการตั้งหน่วยงานเฉพาะในกองสวัสดิการดูแลเรื่องนี้โดยตรง พร้อมเชิญผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกและอดีตตำรวจร่วมขับเคลื่อน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ตำรวจหลุดพ้นจากภาวะหนี้ สร้างขวัญกำลังใจ และยกระดับสวัสดิการอย่างยั่งยืน